ถมแล้วด้านหน้า ที่ดินตรงนี้เราขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 5,800,000 บาทนะครับ ราคานี้ ถมแล้วนะครับท่านใดที่กำลังมองหาทำธุรกิจ ทำเป็นอาคารโกดังสินค้าอะไรต่างๆโชว์รูมนะครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับวันนี้วันที่ 4 นะครับ มกราคมนะครับ 2564 นะครับวันนี้เรามาเสนอที่ดินติดถนนเพชรเกษมนะครับ ขาเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับผมที่ดินของเรา อยู่แปลงตรงด้านหน้านี้เลยนะครับผมอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ติดกับข้างเคียงก็ทำอาคารพาณิชย์นะครับผมนี่ครับที่ดินของเราอยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับ ถมแล้วด้วยนะครับ5 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวานะครับ อยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับผม นี่ครับที่ดินของเรา ถมแล้วนะครับ ด้านหน้าความกว้างอยู่ที่ 88 เมตรนะครับผมลึกเข้าไปอยู่ที่ 95 เมตรนะครับ นี่ครับที่ดินของเราถมแล้วเหมาะที่ทำการค้าขายอะไรต่างๆนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็มีทำอาคารพาณิชย์มีตลาดนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นโชว์รูมรถอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดินนะครับผม นี่ครับ นี่ครับที่ดินของเราด้านในเราถมไว้เต็มพื้นที่นะครับ อยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับแยกไปออกเจ็ดเสมียนได้นะครับ นี่ครับพื้นที่ของเราถมไปหมดแล้วนะครับถมเต็มพื้นที่นะครับ ด้านหน้าความกว้างอยู่ที่ประมาณ88 เมตรนะครับลึกเข้าไปด้านในสุด ก็อยู่ประมาณ95 เมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้ถมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูพื้นที่ข้างเคียงนะครับ นี่ครับพื้นที่ข้างเคียงตรงนั้นทำอาคารพาณิชย์นะครับผม ที่ดินตรงนี้ ขาเข้านะครับก่อนถึงตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ราวๆประมาณ10 กิโลนะครับ อยู่ห่างจากนครปฐมนะครับอยู่ที่38 กิโลนะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพก็อยู่ราวๆประมาณ 88 กิโลนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างนะครับผม ท่านใดสนใจที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนหลักเพชรเกษมนะครับ แนะนำแปลงนี้เลยนะครับถมแล้ว 5 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวานะครับ นี่ครับ ที่ดินเริ่มแต่ตรงด้านข้างนะครับผม แล้วก็มาอีกประมาณ 88 เมตรนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ เกือบ2เสาไฟแล้วนะครับผมนี่ครับ ถมแล้วด้านหน้า ที่ดินตรงนี้เราขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 5,800,000 บาทนะครับราคานี้ ถมแล้วนะครับท่านใดที่กำลังมองหาทำธุรกิจ ทำเป็นอาคารโกดังสินค้าอะไรต่างๆโชว์รูมนะครับ ทำเป็นศูนย์อาหารโชว์รูมรถอะไรต่างๆดีนะครับแนะนำเลยนะครับแปลงนี้ 5 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวาถมแล้วนะครับถมเต็มพื้นที่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผมที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ ด้านหลังของเราสุดก็มาสุดแนวนี้เลยครับผมก็อาจจะมีป่า รกนะครับเราถมไว้แล้วเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปโฉนดให้ดูนะครับรูปผังแปลงนะครับ ท่านใดสนใจ กำลังมองหาที่ดินนะครับผมติดถนนหลัก เพชรเกษมนะครับแนะนำแปลงนี้เลยนะครับขายไร่ละ 5,800,000 บาทนะครับ นี่ครับพื้นที่โดยรวมๆนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นเพชรเกษมนะครับ ทำธุรกิจการค้าขายอะไรต่างๆนะครับ อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนะครับอยู่ใกล้กับอาคารพาณิชย์ มีตลาดนัด ดอนทรายอะไรใกล้วัดดอนทรายนะครับตรงนี้ นี่ครับที่ดินของเราก็จะมีไปสุดด้านข้างอีกนะครับดูนะครับสุดด้านข้างด้านใน นะครับ พื้นที่โดยรวมๆก็จะถมเต็มพื้นที่ นี่ครับถมเต็มพื้นที่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสุดแนวว่าต้นมะพร้าวนะครับผมต้นที่มีต้นมะพร้าวสูงๆนะครับ ท่านใดก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ ผมที่ดินตรงนี้ใกล้กับแยกที่จะไปออกตลาดเจ็ดเสมียนได้นะครับผม นี่ครับ ที่ดินติดถนนหลัก เหมาะกับการลงทุนทำการค้าทำโกดังทำโชว์รูมรถอะไรต่างๆนะครับ เส้นทางนี้ ผมเต็มพื้นที่นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ